เฮ้ยมึง ข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดนี้แม่งเดือดสัสๆเลยว่ะ เห็นยัง
เออ เห็นอยู่ ตลาดซัมเมอร์นี้แม่งมีเรื่องให้ตามทุกวันเลยจริง ๆ นะ
ใช่ปะ หลักๆก็มาจากลิเวอร์พูลเอโคเนี่ยแหละ เขาว่ากันเรื่องแผนเสริมทัพยุคอาร์เนอร์สล็อต
อืมอืม หลังจากเพิ่งทุ่มเงินก้อนโตไปแล้วอะเนาะ
แม่นเลย วันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าว่า ไอ้ข่าวที่ว่าหงส์สนใจ Hugo Ekitike กองหน้าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย
อ๋อ คนนั้น
ตกลงมันยังไงกันแน่วะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่แบบ ต้องขายนักเตะอย่าง Darwin Nunez ออกไปด้วยวะงงไปหมด
โอเค โอเค ใจเย็นเพื่อน มามาเดี๋ยวกูไล่ให้ฟัง คือเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลยนะ
เอาเลยเลย
คือเรื่องที่ทีมเพิ่งทำช็อกไง คว้า Florian Wirtz จากเลเวอร์คูเซนมาได้หมาด
โอ้โห อันนี้คือช็อกจริง แบบ big deal เลย ค่าตัวเริ่มต้นก็100 ล้านปอนด์แล้วใช่ไหมเหรอ
ๆ ใช่เลยมึง กลายเป็นนักเตะแพงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรไปแล้วเรียบร้อย
เชี่ย แพงโคตร
ยังไม่หมดนะ ก่อนหน้านั้นก็มีเยเรมีฟริมปองอีกคนไง
อ่าใช่ใช่ฟริมปองอีกคน
เออ รวมๆแล้วซัมเมอร์นี้ สล็อตน่าจะใช้เงินไปเกือบ 150 ล้านปอนด์แล้วนะเว้ย
โห จ่ายยับเหมือนกันนะเนี่ย แล้วไงต่อ พอปิดดีลไวเลนส์ปุ๊บ ข่าวใหม่มาเลย
ใช่เลย ทีนี้มีข่าวตามมาทันทีว่าลิเวอร์พูลยังไม่หยุดสนใจ Hugo Ekitike กองหน้าดาวรุ่งฝรั่งเศสของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอีกคน
เอกิติเก้ ได้ยินชื่ออยู่ มอนี่เป็นไงบ้างวะ ฟอร์มดีเหรอ
ก็ฟอร์มในบุนเดสลีกาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ น่าสนใจจนทีมอย่างเชลซีกับแมนยูไนเต็ดก็อยากได้เหมือนกัน
โห มีคู่แข่งด้วย
เออ มีข่าวว่าแมนยูถึงขั้นโทรคุยกับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วด้วยนะเว้ย
จริงดิ เชียแม่งเอาเรื่องว่ะ แต่เดี๋ยวนะ ประเด็นหลักที่น่าสนใจมันอยู่ตรงไหนวะ เห็นว่ามันมีเงื่อนไขแปลก
จุดพีคมันอยู่ตรงนี้เว้ย คือฟลอเรียนเพรเทนเบิร์กนักข่าวสกายสปอร์ตที่เยอรมันนะนะ
ๆ อ๋อ คนที่ข่าวแม่นๆหน่อยใช่ป่ะ
ใช่ใช่คนนั้นแหละ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลส่งสัญญาณชัดเจนเลยนะว่าต้องขายนักเตะออกไปก่อนเว้ย ถึงจะมีเงินไปล่าตัว Ekitike ได้จริงจัง
อ้าวงั้นก็คือต้องขายก่อนซื้อดิ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วทุ่มเลย
ประมาณนั้นเลย คือใช้ไปเยอะแล้วไงกับแฟนเดอร์สกับฟริมปงอะ
แล้วหวยไปออกที่ใครวะ คนที่จะโดนขายอะ
ชื่อที่ถูกโยงเยอะสุดตอนนี้ก็คือดาร์วินนูนเยสนี่แหละ
นุนเยส
เออ มีข่าวว่าพวกทีมจากซาอุแล้วก็ทีมอื่นในยุโรปก็แบบสนใจอยู่เหมือนกัน คือต้องหาเงินเข้ามาก่อนว่างั้นเออ
เฮ้ยทำไมต้องเป็นนูนเยสวะ คือกูว่ามันก็มีของนะเว้ย หรือว่าสไตล์ไม่เข้ากับสล็อต หรือแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเลย
เออก็น่าจะผสมผสมกันมั้ง คือเรื่องเงินอะมันก็ปัจจัยหลักแหละ เพราะเพิ่งทุ่มไปเยอะไง
อืม
แต่เรื่องสไตล์ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Ekitike อาจจะดูเป็นกองหน้าที่แบบ เชื่อมเกมได้ดีกว่าหน่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเดากันไป
ก็จริง นูนเยสออกแนววิ่งทะลุช่องเยอะหน่อย
ใช่ใช่ แต่ที่แน่ ๆ คือเพลเทนเบิร์กบอกว่า Ekitike เองก็รู้สถานการณ์นี้ของลิเวอร์พูลนะ ว่าต้องรอทีมขายคนอื่นก่อน
โห แม่งซับซ้อนว่ะ แล้วไอ้ค่าตัว Ekitike เนี่ยมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถึงขั้นต้องยอมขายนูนเยสเพื่อเอามาเนี่ย
มึงเอ้ย แฟรงก์เฟิร์ตแม่งตั้งราคาไว้โคตรแรงเลย มีข่าวว่าอยากได้ถึง100 ล้านยูโร
เชี่ย100 ล้านยูโร เดี๋ยวนะ100 ล้านยูโรนี่มันประมาณเท่าไหร่ 80 85 ล้านปอนด์เลยดิ
เออ ประมาณนั้นแหละ แพงกว่า Wirtz อีกปะวะเนี่ย ถ้าคิดเป็นยูโรอ่ะ
แม่งแพงชิบหายเลยสำหรับดาวรุ่งเนี่ยนะ แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยกระรวยเลยดิ ตั้งราคาซะ
เออดิ แพงเกิน แล้วมาคุสโครเชอร์ผอกีฬาแฟรงก์เฟิร์ตก็ออกมาพูดเองเลยนะ
ว่าไงว่าไง
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ราคาที่พอใจก็ไม่ขายเว้ย Ekitike จะอยู่กับเราต่อ ทีมไม่ได้เดือดร้อนต้องขาย คือแบบ ชัดเจนอะ
โหโคตรชัด สไตล์เยอรมันเลย คือถ้าอยากได้จริงก็ต้องจ่ายหนักๆมาสถานเดียว
แม่นแล้ว
สรุปก็คือสถานการณ์ตอนนี้ของสล็อตแม่งท้าทายชิบหายเลยว่ะ อยากได้นักเตะเก่งๆเพิ่ม แต่ก็ติดเรื่องเงิน ต้องหาทางระบายคนเก่าออกไปก่อน ไม่งั้นก็อด
ใช่เลย มันเป็นการตัดสินใจที่โคตรยากเลยนะเว้ย ว่าจะเอายังไงต่อ
อืม
จะยอมเสี่ยงปล่อยนูนเยสที่ถึงแม้ฟอร์มมันจะยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่เราหวัง แต่คือมันก็มีของมีความเร็ว มีความแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ มันมีแววอยู่
เออ แล้วจะไปลุ้นกับ Ekitike ที่เป็นดาวรุ่งฟอร์มดีก็จริง แต่ก็ยังไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกเลย มันเป็นการเดิมพันเหมือนกันนะกูว่า
โห มึงเรื่องนี้มันยังอีกยาวแน่นอนว่ะ ต้องตามกันต่อยาวๆเลย
ชัวร์แบบยังไงก็ต้องตามติดแล้วก็น่าคิดนะเว้ย
ว่า
สมมุตินะ ถ้ามึงเป็นผู้บริหารลิเวอร์พูลอะมึงจะเลือกทางไหนวะ
โหคำถามยากเลย
เออ จะเก็บนูนเยสไว้ให้โอกาสต่อไป หรือจะแบบกล้าๆหน่อย ทุ่มขายเลย เพื่อเอาเงินไปซื้อ Ekitike มึงว่าแบบไหนมันจะ work กว่ากันในระยะยาวอะ
เชี่ย แม่งตอบยากว่ะเพื่อน เออว่ะ แล้วพวกมึงที่ฟังอยู่ล่ะ คิดยังไงกับเรื่องนี้วะ
ใช่ใช่อยากรู้ความเห็นเหมือนกัน
คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยดิเพื่อน ถ้าชอบคอนเทนต์เจาะลึกข่าวหงส์แบบเพื่อนซี้คุยกันมันๆแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกกูด้วยนะเว้ย
ใช่เลยใช่เลย ฝากด้วยนะ
และที่สำคัญสุดๆเลยนะมึง อย่าลืมกดติดตามช่องหงส์นิวส์ไว้เลยนะเว้ย จะได้ไม่พลาดข่าวซื้อขายข่าวลึกๆ แบบถึงเครื่องของลิเวอร์พูลก่อนใครเพื่อนเลยเว้ย แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าเพื่อน
เจอกัน